นะครับนี่ตัวที่2ไฮบริดทำไฮบริดนะครับอาจจะลองให้ดูนะครับผม เนี่ยในการเดียวกันนะครับ เอาไฟฟ้านะครับมาผ่านไดโอดบิด1ตัวก็พอนะครับไม่ต้องใช้2เพราะว่า ค่าความต้านทานที่หายไป 0.5 ก็คือ 0.5 นะครับ 0.5 แอมป์เลยที่หายไปแล้วก็โวลต์ก็ จะมีการแปรผันด้วยนะครับ ก็ ผ่าน AC เข้าไปร่วม อันนี้เป็น AC/DC แต่มาทำไฮบริดนะครับแต่ว่าแม่นยำกว่าไฮบริดทั่วไปนะครับแล้วก็จะ save ทุนลงไปเยอะแต่ว่าได้ไฮบริดแล้วก็ไม่ต้องมาหน่วงเวลานะครับผสมได้เลย แดดมาแรงผลักไฟฟ้าออกนะครับแดดค่อยดึงไฟฟ้าเข้าเพื่อให้ปั๊ม run ต่อเนื่องสม่ำเสมอน้ำคงที่นะครับ ง่ายๆเดี๋ยวผมจะลองให้เบิ่ง ตอนนี้เป็นปั๊มนะครับตัวที่2นะครับจะให้แตกต่างกันหน่อย ตัวเก่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เก็บลงกล่องเรียบร้อยลงตู้ครบเซตนะครับนี่ติด เทปกัน ไฟ ช็อตกันดูดเรียบร้อยนะครับอันนี้ยังไม่ติดให้เห็นกันก่อนนะครับใส่หลักการตัวเดียว แล้วก็มาเข้าที่ DC เลยนะครับเพราะว่าการแปลงไฟปั๊มโซลาร์เซลล์เน้นที่ DC เป็นหลักเพราะจะทำงานได้เสถียรไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เน้นไฟ DC เป็นหลัก ถ้าไฟ DC ตก <coughs> ก็จะมีการ แปรผันตาม ไฟกระแสไฟแรงดันนั่นแหละนะครับ ผมจะลองให้เบิ่งเลย <coughs> อันนี้ปั๊มมาตั้งยัง เสียบแต่ว่าตู้ตัวนี้ก็ เพราะว่าเป็นแบตตัวนี้นะครับ เป็นแบตตัว100 แอมป์ทีนี้ก็แดดบดน้ำนะครับโดยที่ว่ากำลังเปอร์เซ็นต์แบตใช้ไปทั้งคืนมีแค่ 58% แล้วก็แรงดันอยู่ที่50โวลต์มันจะตกแน่เพราะว่าปั๊ม2แรงนะ ถ้ามาดึงผสมนี่แดดบดทั้งสิ้นนะ ดึงไฟฟ้า ด้วยเป็นธรรมดาปกติผมเสียบไฟฟ้าก่อนนะครับ เอาตั้งลงพื้นเอาปั๊มตั้งลงพื้น นี่ครับเดี๋ยวดูปั๊มเสียบไฟฟ้าก่อนนะจะรันไฟฟ้าก่อนถ้าไม่มีโหลดก็คือบ่มีน้ำอะไรผมจะรันให้เบิ่งก่อนอันนี้ AC นะครับก็คือไฟฟ้ามาผ่านแล้วก็มาขนานเข้าขาเดียว ปั๊บ มาแล้ว นะครับออกรันแล้วเริ่มรันแล้วรีเลย์ทำงาน ครับหน่วงนิดหน่อย มาแล้ว นี่นะครับ นี่ครับไฟฟ้านะมันมีโหลดตอนนี้ ดึงวัตต์มหาศาลเลยพี่น้องดูวัตต์นะ ครับ วัตต์อยู่ข้างในเนาะ เท่าไหร่นะพี่น้อง 4,000 บ่ มันพลิก2เท่านะแต่อันนี้ยังไม่มีโหลดนะนี่เอาไปจุ่มน้ำเอาเดินเอาไปจุ่มน้ำ ได้ปิดลงก่อน ปิดลงก่อนเอาไปจุ่มน้ำแทงเข้าไปพร้อมปั๊บนี่นะ รันเลยนี่คือการผสมนะครับผสมเลย รันละดึงอันไหนก็ไฟทำงานแต่น่าจะดึงไฟฟ้าเป็นหลักเพราะว่าไฟแฝง PL นะครับ แต่ไหลอยู่นะตอนต่อเนื่อง นี่มีแดดเลย เมื่อกี้แดดยัง ออกนิดหน่อย อันนี้ครึ้มหมดเลยฝนจะตกครับ เนาะ ฝนจะตกแล้วนี่ นะครับ แผงเป็น mono half cell นะครับ ให้ดู 580 วัตต์นะพี่น้องตัวนี้ นะ นี่ไปเลือก ใส่กันเอา ให้ดูวัตต์ นี่ครับ นี่ครับ580 วัตต์เนาะ เห็นวัตต์กันไหมเนาะ นี่ครับวัตต์เนาะ นี่วัตต์ จะเปิดเสร็จ580 วัตต์โอ้ยไม่ชัดกันพี่น้องเอ้ย เนี่ย อ่ะให้รู้ๆแหละ580อ่ะ โอ้ เนี่ยโทรศัพท์มัว
อาเจ แป๊บหลุดเลย
แป๊บหลุดเลยใช่ไหม สามแผงนะครับ อนุกรมกัน เผื่ออยู่ 30% 40%
เอามาฝรั่งแปะ
แดดยังไม่ขึ้นเลยพี่น้อง อ่ะเอาแค่ให้ดูไหลก่อนนะ ผมจะขึ้น AC ตอนนี้แผงไม่มีไฟเป็น PL ผมจะขึ้นไฟฟ้าเลย แล้วก็ไปดูตอนรันง่ายๆ เบิ่งความแรงของน้ำแบบแดดบดๆเนาะ ให้พุ่งสักจับจับเออได้อยู่ รันยัง มาแล้ว ให้พุ่งชั่วคราวแล้วก็จะตัดนะเพราะความกินหลายนี่2 นิ้วนะบ่มีแดดนะครับ อันนี้ใช้ AC นะดูหนูนะ ใช้ AC นะครับ ไม่มีแดด นะครับ เดี๋ยวตู้ก็จะตัดสักพักเลยเพราะว่าแบตต่ำนะครับ เป็นแบต100 แอมป์แรงเลยนะหนูนะ หนูนะ เอา <laughs> FC บอกพอแล้วพอแล้วตู้จะตัดนะ